สำหรับรีวิวในวันนี้นะครับผมเอาใจสำหรับคนที่เป็น Serious Gaming eSport โดยเฉพาะเลยครับ เน้นๆสำหรับคนที่ชอบจับเมาส์แบบ Claw Grip ด้วยนะฮะเพราะเมาส์ตัวนี้เขาบอกเลยว่าสร้างมาเพื่อคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมมากับ ZOWIE U2 Wireless Gaming Mouse ครับ ตัวนี้จริงๆเนี่ยออกมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะ ออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ 2023 ประมาณปลายปีนะฮะ แล้วเมาส์ตัวนี้เนี่ยในปีนี้นะครับก็ถือว่ายังมีความแบบว่าฮิตฮอตอยู่ แล้วก็เหมาะกับการใช้งานมากๆสำหรับสาย e-sport นะครับ ฉะนั้นคลิปนี้ผมจะจัดเต็มให้ทุกคนได้ชมกันแบบครบๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานวิธีการจับเหมาะกับใครใช้งานอะไรยังไงได้บ้าง แล้วบอกเลยเขามีแท่นชาร์จมาให้ด้วย เจ๋งมากๆจะเป็นยังไง ลองไปชมกันนะครับ จุดเด่นของเมาส์หลักๆเลยนะครับ อย่างแรกเมาส์ตัวนี้เป็นเมาส์ขนาดกลางนะครับ น้ำหนักเบามากแค่ 60 กรัมเท่านั้น โดนใจสาย e-sport แน่นอนนะครับสำหรับส่วนนี้ แล้วการออกแบบของตัวเมาส์เนี่ยได้รับการออกแบบตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ ออกแบบร่วมกับการพัฒนาเกม เพื่อให้ตัวเมาส์เนี่ยถูกหลักสรีรศาสตร์สำหรับวงการ e-sport โดยเฉพาะเลยนะครับการวิจัยและการวิเคราะห์ของทางแบรนด์เนี่ยนะครับวิเคราะห์กันในระดับแบบถึงขั้นแบบการขยับกล้ามเนื้อเลยนะครับคือแบบว่าเอาเซ็นเซอร์มาติดตามนิ้วแบบนี้เลย แล้วก็ทดสอบแล้วก็วิจัยกันออกมาว่าการขยับนิ้วแบบนี้เนี่ยจะส่งผลยังไงกับตัวเมาส์อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วการออกแบบของตัวเมาส์เนี่ยจะมีความโค้งในส่วนของด้านในตัวเมาส์นะครับเพื่อให้รับกับนิ้วของเรา แล้วการออกแบบของเขาทางแบรนด์เขาบอกมาเลยว่าทำให้คลื่นกล้ามเนื้อคงที่ระหว่างการใช้งานเป็นไง เจ๋งไหมคือบอกมาขนาดนี้เลยว่าใช้งานแล้วจะมีแบบ คลื่นกล้ามเนื้อคงที่อะไรประมาณนี้ ผมว่ามันลึกมากๆเลยนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยส่งผลยังไงครับ เมื่อเราต้องใช้งานไปนานๆเนี่ยเราจะไม่เหนื่อยหรือไม่เมื่อยนั่นเองยิงได้ยาวๆนะครับ อธิบายง่ายๆ ก็คือการออกแบบเน้นสรีระการใช้งานแบบยาวๆ และถูกหลัก ergonomic แบบ gaming โดยเฉพาะเลยสำหรับเมาส์ตัวนี้นะฮะ ตัวเมาส์จะสามารถปรับ DPI ได้สูงสุดอยู่ที่ 6 ระดับด้วยกันนะครับ ได้ตั้งแต่ 400 DPI ถึง 3,200 DPI นะฮะ ตัวเมาส์เนี่ยเป็นแบบ plug and play เสียบแล้วสามารถใช้งานได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องผ่านตัว driver อะไรทั้งนั้นนะฮะ มีปุ่มการปรับเปลี่ยน manual มาให้ที่ตัวเมาส์ทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่มีซอฟต์แวร์ support สำหรับเมาส์ตัวนี้ ตอนแรกผมก็แอบสงสัยนะว่า เอ๊ะทำไมไม่มีซอฟต์แวร์ support ผมไปหาโหลดด้วยนะทุกคนตอนที่ผมหาข้อมูลเมาส์ตัวนี้นะครับ ว่ามันมีหรือเปล่า ตัวโปรแกรมอยู่ไหนทำไมไม่มีนะครับ เพราะว่าราคาเมาส์ค่อนข้างสูง แต่ตัวนี้เนี่ยในการปรับแต่งตัวเมาส์ทั้งหมดนะครับเขาเอาปุ่มมาไว้ในตัวเมาส์ทั้งหมดเลยฮะ ไม่ต้องปรับแต่งผ่านตัวโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มของ polling rate DPI ปุ่มปรับเปลี่ยนการเชื่อมต่อเรียกว่าอะไรที่ปรับแต่งในโปรแกรมอ่ะ พี่แกเอามาใส่ในตัวเมาส์หมดแล้วไม่ต้องปรับในโปรแกรมอะไรทั้งนั้นนะครับ การเชื่อมต่อของเขาเป็นแบบ Dual Mode นะครับ นั่นก็คือระบบสายแล้วก็ Wireless ซึ่งความพิเศษของระบบไร้สายของเขาก็จะมีเครื่องรับสัญญาณที่รับการปรับปรุงทิศทางพิเศษมาให้นะครับ สามารถจัดการกับสัญญาณรบกวนหรือสัญญาณแทรกได้ตรงนี้แหละเจ๋งมากๆ ใครจะพกไปไหนมาไหนหรือว่าเอาไปใช้งานแบบ Serious Gaming แบบว่าเอาไป เอาไปแข่งขันอะไรประมาณนี้ตัวรับสัญญาณตัวนี้เนี่ยจะตอบโจทย์การใช้งานประเภทนั้นมากๆเลยนะครับ แล้วตัวเมาส์เนี่ยจะรับสัญญาณในส่วนของด้านหน้าเป็นหลักนะครับตัวรับสัญญาณจะอยู่ด้านหน้านะทำให้หมดปัญหาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมาส์หน่วงเอยเมาส์ delay เอยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ปลอดภัยจังเลยปัญหาพวกนี้บอกเลยว่าเมาส์ตัวนี้ไม่มีปัญหาพวกนั้นเลยนะฮะ สีที่วางขายในท้องตลาดมีสีเดียวเลยคือสีดำนะครับและการรับประกันเนี่ย1 ปีเต็มๆตามเงื่อนไขการรับประกันนะฮะ สิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างครับ อย่างแรกคือตัวเมาส์ครับ Enhanced Wireless Receiver ครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวรับเฉพาะนะครับ ตรงนี้แหละเป็นส่วนที่คุ้มสุดๆนะครับของเมาส์ตัวนี้นะฮะ ต่อมาคือ USB Wireless Receiver ครับ USB-C และ USB-A นะครับ มีมาให้ 2 เส้นแบบสายถักใช้งานร่วมกับตัวรับสัญญาณ และสายพลาสติกสำหรับชาร์จตัวเมาส์นะฮะ feet เมาส์ก็มีมาให้ด้วยนะครับ และสุดท้ายคือคู่มือการใช้งานต่างๆนะฮะ ชนิดของตัวเมาส์เนี่ยนะครับ การออกแบบของเขาจะเป็นรูปแบบเมาส์ e-sport gaming จ๋าๆเลยครับทุกคน มีมาให้ทั้งหมด 5 ปุ่มมาตรฐาน e-sport เลยนะครับ ในส่วนของ top ด้านบน และปุ่มที่เป็นจุดเด่นเนี่ยคือปุ่มของ Score นะครับ ที่มี feel การใช้งานที่ได้ feel มากๆ มันเป็น feel เสียงคลิกครับทุกคนคลาสสิกมากๆเลยครับ เดี๋ยวทุกคนจะได้ฟังเสียงกันว่าลักษณะเสียงของเขาจะเป็นยังไงนะฮะ และอีกปุ่มคือส่วนของด้านข้างนะครับที่ทางแบรนด์เนี่ยปรับปุ่มตรงนี้เพื่อให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องพยายามกดปุ่มนะครับนิ้วโป้งเราจะไม่เมื่อยเลยครับทุกคนสามารถใช้งานได้และเข้าถึงได้ง่ายมากๆนะครับ ดีไซน์การออกแบบของเขานะครับตัวสีของตัวเมาส์จะเป็นสีดำนะครับเป็นเนื้อ matte ทั้งตัวนะฮะทำให้เนื้อสัมผัสเวลาจับเมาส์เนี่ยมีความหนึบมากๆนะครับแนะนำนะครับถ้าเกิดต้องใช้ยาวๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทุกคนหาผ้าหรืออะไรแบบนี้มาเช็ดบ้างนะครับเพราะว่าบางทีใช้ไปนานๆอาจจะมีรอยนิ้วมือได้เพราะว่ามันเป็นเนื้อ matte นะฮะ ส่วนของไฟ RGB เมาส์ตัวนี้อย่างที่บอกไปเป็นเมาส์ e-sport ครับเขาตัดส่วนนี้ทั้งหมดออกไปหมดเลยนะครับทำให้ประหยัดพลังงานและลดภาระของตัวเมาส์ แต่เขาจะมีไฟสัญญาณของการชาร์จมาให้ 3 ขีดนะครับในส่วนของด้านบน เวลาชาร์จก็จะเห็นสัญญาณชัดเจนนะครับว่าเต็มหรือไม่เต็ม ไม่ต้องกังวลสำหรับส่วนนี้สำหรับใครจะเอาไปชาร์จก็วางชาร์จเลยมีสัญญาณบอกนะฮะ การออกแบบของเขาเป็นเมาส์ที่ขึ้นชื่อเรื่อง ergonomic มากๆสำหรับเมาส์ U2 ตัวนี้นะครับ เหมือนที่บอกไปในส่วนของจุดเด่นตอนต้นคลิปเลย เขาทำการวิจัยผ่านวิทยาศาสตร์การกีฬาวิเคราะห์กล้ามเนื้อการจับสัญญาณต่างๆ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดเด่นของเมาส์ตัวนี้เลยนะครับ แล้วการออกแบบของเขาส่วนโค้งต่างๆเนี่ยมีผลยังไงบ้างนะฮะ ส่วนโค้งด้านข้างของตัวเมาส์นะครับ ตรงนี้ที่เขาทำมาเนี่ยมีการพัฒนามาสำหรับตัวเมาส์เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการใช้งาน และความมั่นคงในระหว่างการยกเมาส์นะครับ การออกแบบด้านซ้ายและด้านหลังเนี่ยช่วยรองรับการคลิกของนิ้วชี้ที่เร็วขึ้นนะฮะ การออกแบบส่วนโค้งด้านขวาเนี่ยช่วยให้วางนิ้วนางได้ง่าย เพื่อเสริมการออกแรง สร้างความสมดุลในการใช้งานนะครับ เวลาเคลื่อนตัวเมาส์เนี่ยจะสมดุลมากๆนะฮะ สุดท้ายคือปุ่มด้านข้างของตัวเมาส์เขาปรับแต่งมาให้นะครับ เพื่อให้เราใช้งานนิ้วโป้ง ให้มันเข้าถึงได้ง่ายนั่นเองและสบายมากๆเวลาใช้งาน หลักๆ การออกแบบสรีระของเขาที่ปรับแต่งมาจะมีประมาณนี้สำหรับเมาส์ตัวนี้นะครับ เปรียบเทียบกับเมาส์อื่นๆนะครับ หลักๆเมาส์ตัวนี้เนี่ยจะออกแบบมาเป็นเมาส์ที่เกือบจะ dynamic นะ ส่วนของด้านหลังเนี่ยจะมีความนูนอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะครับ ผมเทียบกับตัว G Pro X Super Light 2 แล้วกันให้ทุกคนได้ชมกันแบบชัดๆนะครับ จริงๆ ทรงมันคล้ายกันมากๆนะครับ แล้วราคาเนี่ยก็ใกล้กันมากๆ มันมีความใกล้เคียงกันมากๆเลยสำหรับขนาดแล้วก็หน้าตานิดหน่อยนะครับ จะต่างกันที่ตัว Super Light 2เนี่ยจะมีความสูงกว่านูนกว่านิดหน่อยนะครับ ทีนี้เรามาเทียบการจับกันนะครับ palm grip claw grip fingertip grip นะครับ มีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ หลักๆเมาส์ตัวนี้เขาบอกมาเลยนะครับว่าใช้งานกับ claw grip โดยเฉพาะเนี่ยจะเหมาะที่สุด ซึ่งผมเองก็ลองใช้งานแล้วนะครับ บอกเลยว่าผลคือดีจริงๆ ทุกคนผลลัพธ์มันดีมากๆ อย่างที่เขาบอกเลยครับ แม้แต่ขนาดมือ 19x9 ของผมนะครับก็ยังสามารถจับได้สบายๆ ทุกคนก็ลองคิดดูนะครับลองลงมาก็จะเป็นรูปแบบการจับแบบ fingertip grip นะครับซึ่งผมจับแบบนี้อยู่นะณตอนนี้นะครับเป็นหลักเลย เมาส์เกือบจะเล็กไปเหมือนกันนะครับอีกนิดเดียวแค่นั้น แต่ก็ยังใช้งานได้อยู่สบายๆนะครับส่วนของ palm grip นะครับตรงนี้บอกเลยว่าแล้วแต่คนจริงๆนะ แต่ใครที่มือใหญ่แบบผมอาจจะต้องปรับตัวในการจับนิดนึงนะสำหรับ palm grip นะครับอันนี้แจ้งทุกคนไว้ ลองเอาไปพิจารณากันสำหรับส่วนของการจับเมาส์นะฮะ เมาส์ feet ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เขาจะมีมาให้ 3 จุดด้านบนตรงกลางแล้วก็ด้านล่างนะครับ ถ้าอยากให้ลื่นกว่าเดิมเนี่ยผมแนะนำให้เอา feet ที่เขามีมาให้ในตัวกล่องมาติดเพิ่มเติมบอกเลยว่าลื่นกว่าเดิมมากๆนะครับลองดูสำหรับใครที่ได้ไปนะฮะ แล้วปุ่มการใช้งานของเขาแยกย่อยอะไรยังไงบ้างครับ ด้านล่างจะมีปุ่มมาให้ทั้งหมด 3 ปุ่มนะครับ ส่วนนี้เป็นจุดเด่นของเมาส์ตัวนี้เลยนะครับ เพราะเราจะสามารถตั้งค่าทุกอย่างของตัวเมาส์ผ่านส่วนนี้ได้ทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ DPI นะครับที่มีสัญญาณไฟบอกด้วยและปรับได้สูงสุดอยู่ที่ 3,200 DPI นะฮะ ระดับ polling rate ก็ปรับได้ที่ 125 ถึง 1,000 เฮิรตซ์นะครับ และสุดท้ายคือการปรับการรับสัญญาณนะครับ สามารถปรับได้ผ่านตัวเมาส์ได้ทั้งหมดเลยนะฮะ พอร์ตของเขาจะเป็นรูปแบบ USB-C plug and play เสียบแล้วใช้งานได้เลยนะครับ แล้วเซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยจะเป็นตัวท็อปจากทาง PixArt เลยนะฮะ นั่นคือเซ็นเซอร์ PixArt 3395 ครับ ตัวนี้ตัวท็อปจาก PixArt จริง ๆ นะทุกคน High End หลาย ๆ ตัวสำหรับตัวเมาส์เนี่ยนะครับ หลาย ๆ ตัวหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยก็ใช้ตัวนี้นะครับ ฉะนั้นมั่นใจได้เลยในเรื่องของความเสถียรเนี่ยตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนสำหรับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะฮะ ที่เก็บ receiver ตัวนี้ไม่มีมาให้นะครับ อาจจะด้วยความที่เขาอยากประหยัดพื้นที่นะ เพื่อเอาไปใช้งานกับปุ่มการใช้งาน ฉะนั้นใครที่ได้ไปเก็บรักษา receiver ไว้ดีๆนะครับ อาจจะเป็นปัญหาได้ หรือใครที่ไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้เลยก็ได้ เก็บไว้ในตัวกล่องแล้วก็เก็บกล่องไว้ดีๆนะฮะ พลังงานของเขาเป็นยังไงครับ ตัวนี้ใช้งานแบบต่อเนื่องสูงสุดอยู่ที่ 70 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ก็คือเล่นแบบทั้งวันทั้งคืน 3 วันเต็มๆ แบบไม่พักชาร์จเลยอะ่ะ สามารถทำได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่านานมากๆ เพราะตามหลักแล้วจริงๆอ่ะ เอาจริงๆนะครับสำหรับ 70 ชั่วโมงเนี่ยใช้ตามหลักความจริงอ่ะก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งในการชาร์จต่อ 1 ครั้งอ่ะ ผมคิดว่าระยะเวลามันจะประมาณนั้นนะครับ วัสดุของตัวเมาส์ตัวนี้จะเป็นพลาสติกทั้งตัวนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 60 กรัมครับ ถือว่าเป็นน้ำหนักที่สเปคค่อนข้างเบามากๆนะครับ สเปคมาตรฐานสำหรับเมาส์น้ำหนักเบาปัจจุบันสำหรับเมาส์ high-end อ่ะผมว่า range ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ 60 63 อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราลองไปฟังเสียงตัวเมาส์กันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ตัวผมนะครับลอง test เมาส์ตัวนี้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับหลังจากได้สินค้ามาเนี่ยผมลอง test แบบละเอียดแล้วนะครับ รีวิวจากการทดสอบนะครับทั้งหมดแล้วเนี่ยผลที่ได้ที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนสำหรับการใช้งานของผมนะครับถ้าที่ผมชอบจริงๆเลยจะเป็น claw grip นะครับสำหรับการจับนะฮะสำหรับคนที่มือเล็กเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรตอบโจทย์อะผมบอกอย่างนี้เลยนะครับทีนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของยาขมกันบ้างนะครับหรือข้อติติงสำหรับเมาส์ตัวนี้มันต้องมีอยู่แล้วนะครับสำหรับเมาส์ทุกตัวนะฮะ สำหรับคนที่จับแบบ fingertip grip แบบผมถ้าใครที่จับเมาส์แน่นๆนะครับย้ำว่าแน่นๆเลยนะจังหวะการสะบัดไปทางซ้ายเนี่ยของตัวเมาส์นะครับจะมีความเป็นหนีบอุ้งมืออยู่เบาๆนะครับอันนี้บอกทุกคนไว้เลยนะฮะผมแก้ปัญหานี้โดยการใช้แผ่นรองเมาส์ speed ที่เป็น e-sport โดยเฉพาะตรงนี้ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่สำหรับใครที่จะใช้แผ่นรองเมาส์แบบทั่วๆไปในท้องตลาดมาใช้กับเมาส์ตัวนี้ผมบอกเลยว่าอาจจะมีหนีบอุ้งมือซึ่งมันอาจจะเป็นปัญหาระหว่างการใช้งานได้นะครับแล้วจังหวะการจับเป้าและเซ็นเซอร์ของเขาเป็นยังไงรีวิวกันแบบจัดๆเลยนะครับคะแนนของผมออกมาได้ค่อนข้างน่าประทับใจอ่ะส่วนตัวของผมคนเดียวเลยนะมีความแม่นยำสูงมากๆครับจับจังหวะการเล็งได้ดีมากๆโดยรวมก็คือโฟกัสไปที่การจับเลยครับถ้าเกิดเป็นปัญหานะที่ผมรู้สึกได้จริงๆถ้าใครจับแบบ claw grip เนี่ยบอกเลยว่าพอใจกับการใช้งานแน่นอนแต่ถ้าใครจับแบบ fingertip grip แล้วก็ palm grip เนี่ยอาจจะต้องปรับตัวและทำความคุ้นเคยกับตัวเมาส์ระดับหนึ่งเลยถึงจะใช้งานได้แบบเสถียรนะฮะ ทีนี้เรามาคุยถึงข้อแนะนำของเขากันบ้างนะครับ การปรับแต่งตัวเมาส์เนี่ยแน่นอนว่าเมาส์ตัวนี้ไม่มีซอฟต์แวร์อะไรมาให้เลยสำหรับการปรับแต่งนะครับต้องปรับผ่านตัวเมาส์ทั้งหมดซึ่งเวลาปรับเราก็ไม่รู้ว่า DPI เนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหมครับเราไม่รู้เลยเพราะว่ามันไม่มีในซอฟต์แวร์บอกสมมุติเราอยากจะไปเช็คอะไรประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ผมอยากจะแนะนำจริงๆนะครับใครที่มีคู่มือการใช้งานข้อมูลตรงนี้จะมีบอกนะครับเราจะไม่สามารถไปปรับแต่งอะไรของเขาได้เลยนะใครที่อยากจะเน้นซอฟต์แวร์อาจจะต้องเอาส่วนนี้ไปพิจารณากันนะครับถ้าใครเป็นสาย setup นะฮะหรือใครเนี่ยทำคู่มือหายสามารถไปโหลดได้ที่หน้าเว็บไซต์ของทางแบรนด์ได้เลยนะครับ ต่อมาคือเรื่องของพอร์ตในการใช้งานของตัวเมาส์ครับทุกคน สำหรับตัวพอร์ตของเขาเนี่ยจริงๆทำมาดีนะครับเป็น USB-C นะแต่ส่วนที่เป็นปัญหาเนี่ยเอาจริงน่าหงุดหงิดเลยแหละเพราะผมลองเสียบใช้งานสายที่ไม่ได้มากับตัวกล่องหรือตัวเมาส์อ่ะมันใช้งานไม่ได้นะครับคือมันยัดเข้าไปไม่ได้ทุกคนอาจจะต้องสอบถามทางแบรนด์กันดูนะครับสำหรับส่วนนี้นะดีหน่อยยังมีแท่นชาร์จมาให้ฉะนั้นเวลาสายมีปัญหาไม่สามารถชาร์จผ่านตัวสายได้ก็อาจจะต้องชาร์จผ่านแท่นชาร์จเป็นหลักนะฮะ ต่อมาคือส่วนของ polling rate ครับ ส่วนนี้อาจจะต้องพิจารณากันพอสมควรเลยแหละ เพราะด้วยความที่เมาส์ตัวนี้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 1,000 เฮิรตซ์นะครับสำหรับ polling rate ของเขา ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงนะครับ ส่วนตัวผมมองว่า polling rate เนี่ยมันเพียงพอนะสำหรับการใช้งานปกติ ย้ำว่าปกตินะครับ แต่ถ้าใครเป็นสาย Serious Gaming ผมบอกเลยว่าอาจจะไม่เพียงพอแล้วสำหรับยุคปัจจุบันเนาะ เพราะว่าด้วยความที่ฮาร์ดแวร์แล้วก็เกมต่างๆเนี่ยมันก็อัพขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว 1,000 เนี่ยผมรู้สึกว่าความละเอียดสำหรับสาย Serious Gaming จริงๆอ่ะหลายๆแบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นในท้องตลาดไม่ว่าจะค่ายเขียวค่ายฟ้าค่ายใดเอ่ยนะครับหรือว่าจะแบรนด์จีนก็ตาม ตอนนี้ขยับขึ้นไป 2K 4K หรือ 8K กันแล้วนะครับ ผมว่า ZOWIE อาจจะต้องปรับตัวพอสมควรเลยสำหรับเรื่องนี้นะ เพราะคนที่ซีเรียสจริงๆ ทุกจังหวะจริง ๆ มันมีคนที่ต้องการผลลัพธ์แบบนั้นอยู่นะครับ ซึ่งคนที่ดูอยู่ผมเชื่อว่าหลายๆ คนก็คิดแบบเดียวกันกับผมนะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ซีเรียสมากรู้สึกว่าเอ้ยมันเพียงพอ ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรประมาณนี้ก็สามารถใช้งานได้ แต่ถ้าใครซีเรียสเนี่ยนะครับต้องลองพิจารณาส่วนนี้กันดูนะฮะ แต่ในมุมมองของผมนะ เอาจริงผมก็ใช้มาหลายตัวแหละ ไม่ว่าจะเป็น 2K 4K 8K หรือว่าจะเป็น 1,000 แบบปกติเนี่ย ผมก็ยิงได้เท่าๆเดิมอ่ะ ก็ไม่มีผลลัพธ์อะไรต่างหรอกครับ จริงๆก็อยู่ที่ฝีมือด้วยนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์ตรงนี้ใช้ 8,000 แล้วจะยิงแบบเทพชาวเลย อะไรประมาณนั้นก็คงไม่มีทางใช่ไหมครับ อยู่ที่การฝึกฝนแล้วก็การโฟกัสด้วยนะฮะ ส่วนสุดท้ายนะครับคือส่วนของตัวรับสัญญาณนะครับหรือว่า enhanced receiver ของเขานะครับสำหรับส่วนนี้ผมต้องชื่นชมเลยนะครับเพราะเขาทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วการออกแบบของเขาเนี่ยรับสัญญาณได้ดีจริงๆ บวกกับเรื่องของความสะดวกนะครับเมาส์แพงๆหลายๆ ตัว ไม่ให้ตัวรับสัญญาณแบบนี้มาให้นะครับผมบอกทุกคนไว้เลยนะต้องชาร์จผ่านสายนะครับแต่ตัวนี้เขามีมาให้แบบครบๆเลยครับแกะกล่องออกมาก็จะครบเลย เหมือนตัวก่อนหน้านี้ของเขาก็ทำประมาณนี้เลยนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ขอชื่นชมทางแบรนด์นะครับที่ทำออกมานะฮะ ราคาในท้องตลาดนะครับ ปัจจุบันราคาของเมาส์ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 4,990 บาท คือรวมทุกอย่างในกล่องแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวรับ receiver ตัวเมาส์ใดๆทุกอย่างแบบครบๆเลยนะฮะ ราคานี้เป็นราคาของเมาส์ high end เลยแหละนะครับ ทุกคนน่าจะรู้นะ ผมว่าเทียบกับในตลาดปัจจุบันตอนนี้นะครับ ราคาของเมาส์หลาย ๆ ตัวก็อยู่ใน range นี้แหละนะฮะผมว่าตัวเมาส์ตัวนี้เป็นราคาที่ต้องแลกมากับคุณภาพเรื่องของ ergonomic อะใครที่ซีเรียสในเรื่องของการจับการใช้งานสำหรับเมาส์ตัวนี้ผมว่ามันใช้งานได้เหมาะมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไปซีเรียสกับเรื่องของแบบเทคโนโลยีของตัวเมาส์อะไรประมาณนี้เน้น setup เน้นการตั้งค่าอะไรประมาณนี้เมาส์ตัวนี้อาจจะต้องพิจารณากันระดับหนึ่งนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อกันได้รายละเอียดทุกอย่างผมแปะให้ในส่วนของใต้คลิปหมดแล้วนะครับสั่งซื้อกันเยอะๆฮะสุดท้ายอย่าลืมนะครับกด subscribe ผมด้วยขอบคุณสำหรับการรับชมครับ